นางจะไป ดูทะเลตรงนี้นะคะทุกคน ตรงใกล้ๆบ้านนี้นะทำไมหมอกลงเยอะจังเลย หมอกเต็มเลยค่ะ ไม่รู้จะเห็นวิว ไหมอะดู หมอกลงเยอะค่ะทุกคน เขาเรียกอะไร ไม่ใช่หมอก ขี้ฝ้าเนาะจ้ะเนาะขี้ฝ้ามันลงต่ำ นี่จ้ะ ดูแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน ลูกใหญ่มาก ตรงนี้ลูกใหญ่จริง เก็บจะเก็บ เห็นที่ไหนไม่ได้แล้วนางนางเก็บอย่างเดียว อืม แซ่บทุกคน หวาน นางให้เบิ่งซีบีด แซ่บได้นี่จ้าผักขมฝรั่ง กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกเยอะเลย เขียวขจีมาก น่าอร่อยเชียว
ฝั่งนู้นนะหมอกลงเยอะมากเลยค่ะ เมื่อกี้แดดยังมีอยู่เลย หมอกเยอะมาก คนเล่นเซิร์ฟบอร์ดก็เยอะนะคะวันนี้ คนมาเล่นเที่ยวที่ชายหาดก็ มีบ้างเอ้ยเขาเล่นวอลเลย์บอลกันนู้น ชายหาดกว้างมากค่ะ นางจะไปดูหอยแมลงภู่ฝั่งนู้นนะ ตรงสุดขอบทะเลตรงนู้นนะคะ ดูเขาตกปลากันค่ะทุกคนนู่นนะ ฝั่งนู้นก็ยังตกอยู่ฝั่งนู้นก็เล่นเซิร์ฟกันใหญ่เลย สวยงามค่ะทุกคน นู้นหอยแมลงภู่เนอะ อยู่ฝั่งนู้นค่ะทุกคนเยอะมาก เห็นแต่ดำๆอยู่แม่นเบิดเลยจ้ะ ดำๆขอบทะเลน่ะ ขอบ ทรายเนาะจ้ะเนาะแม่นเบิดเลยหลายหลายหลายโอ้สะออนจ้ะสะออน
ดูหมอก หมอกข้างหลังหนู เต็มไปหมดเลยค่ะ มองไม่เห็นวิวเลยนะ เสียงลม เสียงทะเล เสียงคลื่นทะเลแรงมากเลยค่ะ นางจะไปเดินดูหอยแมลงภู่ฝั่งนู้นนะ เห็นดำๆ ต้องใส่เยอะแน่เลยอ่ะ <laughs> เดิน ลงน้ำค่ะทุกคน
บักหอยจ้าทุกคนบักหอยลายคักเบิ้งเบิ้งน้ำขึ้น โอ้ย เต็มเลยจ้าดำเต็มเลยเป็นเขาเลยนะ ดูค่ะทุกคนเยอะมาก ดูคลื่นกำลังมาค่ะ น้ำกำลังขึ้นมานี่ ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน รีบวิ่งเลยนะ <laughs> โอ้ look at that ว้าว น้ำขึ้นสูงเลยค่ะทุกคนโอ้ ดูค่ะทุกคน หอยไหม โอ้ยเยอะมากเลยค่ะทุกคน โหยังเยอะอะ เยอะมาก เยอะสุดๆเลย เนี่ย ดูค่ะทุกคนหือ เยอะมากเลยนะ มันเขี้ยวเนาะ นางเห็นแล้วนางยังหมั่นเขี้ยวเลย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวน้ำ น้ำขึ้นแล้วโหเป็นเขาเลยอะ เป็นลูกๆเลยนะ นี่ก็ใช่นะคะทุกคน ใช่หมดเลยนะ นี่นะ ไปค่ะทุกคน น้ำกำลังจะขึ้นแล้ว นี่นะ นางก็จะไต่เขาไปนะคะทุกคน อุ๊บ โหตรงนี้ลึกอะ ตรงนี้ลึกนะห้ามโทรศัพท์ห้ามหล่นนะจ๊ะ นี่ โอ้เยอะมากดูค่ะทุกคน อยู่ เต็มขอบเลยนะ นี่นะโหดูน้ำทะเลกำลังมาค่ะทุกคน รีบวิ่งเลยนะ <laughs> เยอะมากค่ะทุกคน นี่นี่นี่นางให้ดูฝั่งนี้ โหยังสวยอะ สวยมาก นี่นะคะ นี่นะโหน้ำทะเลมาแล้วค่ะทุกคน ไปไปเข้าบ้าน <laughs> นี่นะโอ้โหยังเยอะ งามจะงามงามอีหลี งามอีหลีงามขนาด เยอะมากเลยนะคะทุกคน เยอะมาก ไปไป เดี๋ยวน้ำขึ้นค่ะทุกคนกำลังมาฝั่งนู้นก็เยอะนะหอย นี่ค่ะทุกคน เป็นหนามเป็นหนามอยู่นะ อือหือ สวยงามค่ะทุกคน เหมือนรูปหัวใจเลยอันเนี้ย สวยดีเนาะ โอ้ย เยอะมากเลยค่ะทุกคน หอย นี่นะ เห็นแล้วมันเคี้ยวนะคะ หลายอีหลีจ้ะทุกคนหลายอีหลี ไปนู่น น้ำทะเล กำลังมาแล้วค่ะทุกคน มาดูให้ถ่าย เยอะมากเยอะมากๆเลย อืมหมั่นเคี้ยวเนาะ นางแล้วหมั่นเคี้ยวนะคะทุกคนดูสิ ตะปุ่มตะป่ำเลย เยอะสุดๆเลยเบียดเบียดกันขึ้นมา นู่นค่ะทุกคน เยอะจริง ป่ะป่ะนาง นางพาดูนะคะทุกคน นู่นนะน้ำทะเลกำลังมาทุกคนกำลังขึ้น นู่น เขาก็เล่นยังเล่น surfboard กันอยู่นะ ไปนางเข้าบ้านแล้ว ดูค่ะทุกคนเป็นถ้ำเลย นี่เนาะอันนี้ก็เยอะนะคะทุกคนเยอะมากเลยนะ ตรงนี้ลูกใหญ่เชียวค่ะ ตรงนี้ลูกใหญ่เลย ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ตรงนี้ลูกใหญ่มาก นี่นะ นิ้วนางนิ้วนางเก็บหอยจนสีนางหลุดออกจากเล็บหมดแล้วค่ะทุกคน ดูดูหูยังเยอะ เยอะที่สุดเลย เยอะมาก ก็จะขึ้นตาม เขาเลยนะ เป็นหน้าผาเลยนะคะเนี่ย ใช่หมดเลยนะหอยแมลงภู่ทุกคน โอ้เยอะมากๆเลย นะ โอ้ตัวนั้นลูกใหญ่มากตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปะปนกันไปนะคะทุกคน เยอะอยู่ แบตนางก็จะหมดนะคะทุกคน จะเยอะอะไรขนาดนี้เนาะ สะออนจ้ะสะออน คือสะออนมากเลย <laughs> ถ่ายคู่กับหอยแมลงภู่นะคะทุกคน มีสองคนเดินไปเมื่อกี้นี้ แม้ตรงที่นางเดินผ่านเมื่อกี้มันก็ยังน้ำยังไม่ขึ้นนะ ก็แค่ น้ำมันซัดขึ้นมาแล้วมันก็ลดลงไปแล้ว เยอะ
โอ้ย
เยอะมาก ดูค่ะ เยอะที่สุดเลยอะ ตรงนี้ลูกใหญ่เห็นไหม นี่ลูกใหญ่เลย มันก็จะมีลูกใหญ่สลับกันไปนะคะเขาโตได้โอ้ตรงนั้นยังยิ่งใหญ่ตรงนู้นตรงนู้นค่ะใหญ่มาก นี่ โอ้โน่นอันนั้นก็ใหญ่โอ้มันก็สลับกันไปนะคะทุกคนมันก็จะมีปะปลายกันไปโน่นเดี๋ยวไปพาไปดูขด โขดหินตรงนั้นดีกว่า นะ ยังพาไปดูค่ะโอ้มีคนเดินมาค่ะทุกคน มีคนเดินมา นางก็จะพามา โอ้ my god ก็ได้ นี่นะคะทุกคนหืม อันนี้เล็กนะเนี่ยอันนี้ถือว่าเล็กอยู่นะนี่ก็เล็กอยู่ ยังไม่ใหญ่กับทุกคนอันนี้ก็เล็ก สวยเนาะมันสวยมากเลยนะอุ้ยอันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนี้อันนี้ใหญ่ เออ นี่นะมันก็จะมีใหญ่ปะปนกันไปนะคะทุกคน นางเห็นแล้วนางสะออนเนาะ นางก็อดถ่ายไม่ได้นะคะทุกคน นี่โอ้โห ไปค่ะทุกคนทำน้ำพริก น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มพูดผิดไม่ใช่น้ำพริก ทำน้ำจิ้มเนาะ ดูอะไรจะเยอะขนาดนี้ เยอะมากอ่ะโอ้ย เอาทำไมกล้องมันไม่โฟกัสคะ สะออนค่ะสะออนทุกคนสะออน โอ้ ใช่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นมาถึงนี่เลยนะน้ำจะท่วมถึงนี่เลยนะคะทุกคน คือน้ำจะขึ้นเวลาน้ำขึ้นนะมันก็ขึ้นสูงอ่ะ สวยงาม เขาเรียกอะไรนะเหมือนจิตรกรรมฝาผนัง เอ่อไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรคะทุกคน ประติมากรรม ประติมากรรมหอยแมลงภู่ <laughs> ประติมากรรมหอยแมลงภู่ค่ะทุกคน งามมากงามสุดๆเลย นะเดี๋ยวนั่งถ่ายให้ดูข้างหลังนะคะทุกคน ว่าจะเยอะขนาดไหนตรงนางยืนนี่ก็ใช่
นี่นะคะทุกคนอ้าวทำไมโฟกัส โฟกัสที่ไหนเออนี่ เยอะสุดๆค่ะทุกคนเยอะมากดูสิ แบล็กกราว โอ้ <laughs> ถืออีแตะนะคะทุกคนเดินเท้าเปล่าค่ะทุกคนเดินเท้าเปล่าถืออีแตะ นี่ นี่นะ อะไรจะเยอะขนาดนี้เนาะ เยอะมาก ลมพัดอุ้ยตรงนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่ตรงนี้ ก็ปะปนกันไปนะคะคนเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ โอ้เยอะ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 เต็มไปหมดเลย <laughs> ตัวนี้เป็นพวงเลยอ่ะ ทั้งพื้นทั้งดินอ่ะ ดูค่ะทุกคน นางให้ดูวิวด้านหลังค่ะทุกคน เป็นถ้ำนะ เป็นถ้ำนะคะข้างหลัง ฝั่งนี้คนไม่เยอะนะคนก็จะ เดินมาสุดให้สุดชายหาดแล้วก็เขาก็เดินกลับนะคะทุกคน เออหัวก็ฟู นู่นส่วนกาดก็อยู่ตรงนู้นนะคะเอ่อฝั่งนู้นนะ กาดอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็พวกที่เล่นเซิร์ฟนะก็อยู่ตรงนู้นนะ
นี่นะขนาด มองไม่เห็นวิวเลยนะคะทุกคนคนก็ยังเล่นน้ำเยอะมากเลย ก็ยัง เซิร์ฟกันอยู่นะฝั่งนู้น นะคะทุกคนนางจะพา มาอีกฝั่งนี้นะ ดำๆใช่หมดเลยนะคะหอยแมลงภู่ ไม่มีใครเก็บนะคะทุกคน ไม่มีใครเก็บเลย ดูดูหมอกลงจนแบบ มองไม่เห็น วิวทิวทัศน์เลยค่ะ ฝั่งนู้นเขาก็ยังเล่นน้ำกันอยู่ หัวนางเปียกหมดแล้วค่ะทุกคน นี่นะ อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ หอย แต่นางคงไม่เดินไปถึงนู่นนะคะทุกคน นางเหนื่อยแล้ว ไม่รู้ว่ากี่กิโลนะ หาดเนี้ย โอ้เยอะค่ะ เยอะเยอะเยอะอยู่ อยู่ตรงไหนก็เยอะ นี่นะ นางชอบเอามือดันๆอย่างนี้นะ มันเขี้ยวค่ะทุกคน <laughs> นางหมั่นเขี้ยว นางหมั่นเขี้ยวหอย หอยแมลงภู่ค่ะทุกคนโหน หาดยัง เยอะเลยค่ะทุกคน ดูค่ะทุกคนคือ นู่นเขายังเล่นน้ำกันอยู่นะ ยังเล่นน้ำกันอยู่ค่ะทุกคนนู่นไกลๆ เห็นไหมเอ่ย นู่นนะคะทุกคนมันซูมไม่ได้นะ นู่นกาดจอดรถอยู่ตรงนู้นค่ะ ไปค่ะทุกคนดู มองไม่เห็นภูเขาเลยนะ ตรงเนี้ยใหญ่นะ นางว่าใหญ่กว่าฝั่งนู้นอีก นี่ นี่นะคะทุกคน มันเขี้ยวอ่ะ ทุกคนโอ้ว้าวสุดยอด เยอะค่ะทุกคนเยอะเยอะ มันเขี้ยวเนาะ นางอะมันเขี้ยวมันเขี้ยวหอยค่ะทุกคน มันเยอะมาก นะ เยอะเยอะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน ทุกโขดหินเลยนะ มันไปถึงนู่น น้ำเริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคน น้ำเริ่ม เยอะแล้ว ครั้งก่อนนะนางนางเก็บ น่าจะโขดหินนี้แน่เลย นี่ ครั้งก่อนนางเก็บตรงนี้แหละ นะคะ อืมก็ได้เก็บนะ ก็ได้เก็บอยู่นะคะทุกคน นะนี่ก็ใหญ่นะเนี่ย ปะปนกันไปทุกคนโอ้โน่นโน่นนางเก็บนางจำได้แล้วนางเก็บนางเก็บ ที่ไหนสักที่เอ่ยตรงนู้นแหละ เออ เยอะนะคะทุกคนนู้น เยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะ ตรงนี้เป็นถ้ำ นี่เริ่มมองเห็นคนละ เมื่อกี้หมอก หมอกเยอะ นางชอบชนะ สะออนนะคะ นางสะออนสะออน เออ อันนี้ลูกใหญ่นะเนี่ย ลูกใหญ่มีแซมอยู่กับเพื่อนลูกใหญ่ หลายหลายจ้ะทุกคน <laughs> นั่งกับพลาดบ่ได้จากมุมนะจ้ะเนาะนั่งก็ถ่ายเอาเบิดเลยนั่งสะอ่อน นี่จ้ะ โอ้พระเจ้าแม่จ้าเล่นน้ำเซ้ยบ่ย่าน นั่งละย่านโอ้งามจ้ะงามงามคัก งามคักจ้ะทุกคนดูหรอ จิตรกรรมฝาผนังค่ะทุกคน <laughs> งามอีหลี ไปจ้ะ ก็ย่างเลาะแบตนั่งก็จะหมด <laughs> แบตนั่งจะหมดได้จ้ะ เออมันโฟกัสใส่นี่ฮะ มันก็มืด อ้าวไปตั้งใดละบัดนี้ <laughs> ย่างข้ามมาได้จ้ะขึ้นเขา อึ๊บ นี่ขึ้นเขาลงเขาค่ะทุกคน อึ๊บ เบิ่งจ้ะ แม่นเบิดเลย นี่ค่ะทุกคนนางมาจากเข้าบ้านแล้วจ้ะแบตนางก็จะหมด อ่ะให้เบิ่งอีกจักหน่อยข้างหลังนาง ขนาด <laughs> โทษนะจ้ะ หัวฟูหัวเปียกแล้วจ้ะหมอกลงหลายมือนี่ เบิ่งข้างหลังนี่ก็เบิ่งจักหน่อยนะจ้ะเนาะอันนี้จากทาง อันตรงนี้ลูกน้อยจ้ะลูกน้อยๆหน่วยน้อยอยู่บ่สู่ตรงอยู่ไกลๆนู่นหน่วยใหญ่แล้วจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยจ้าทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายมือนั่งถือรองเท้าสวัสดีไม่ได้ <laughs> บ๊ายบายไปแล้วค่ะ
ให้ดูค่ะทุกคน น้ำทะเลพัด จ้ะมันก็ออกมามันก็นี่เนาะ ตัวหนึ่งพุ่นล่ะ จ้ะตามนี้สิแหละ ตามชายหาด มันก็จะมีหอย น้ำทะเลพัดมา มันพัดออกจากเขาจ้ะทุกคน บางลูกก็ตายบางลูกก็ มีชีวิตอยู่ แม่นเบิดจ้ะนี่ หอยแมลงภู่นะคะทุกคน ดูความสูง ของภูเขา เพิ่นขึ้นไปเทิงๆพู้นจ้ะ เก็บสักหน่อยนะคะทุกคนเขานางจะไม่เก็บอันที่มันเป็นดอกแล้วนะนางจะเก็บเป็นตรง ยอดเขาตรงนี้นะคะทุกคน เก็บตรงนี้นะ เอาจักหน่อยจะเอาจักหน่อยไปลวก จิ้มกินกับน้ำพริกนะคะ
อืม นี่นะคะทุกคน เอาสักหน่อยนะ นี่นะคะ อืม นี่นะ ฝรั่งเดินมา นี่นะคะทุกคน ไปกินนะคะ ได้แล้ว